สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่นเกมเหมือนเดิมทุกคน <laughs> แล้วก็จะมาเล่น skin ใหม่นะครับวันนี้เป็นปืน AR ห้าสิบเจ็ด นะครับเป็น skin ใหม่ อันนี้ผมจะสุ่มไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปวันไหนนะอ่าจะทำคลิปวันไหนยังไม่รู้เลยครับงั้นเข้ามาสุ่มตู้กันก่อนนะครับราคาประมาณ พันสามร้อย พันสองร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลองไปเติมที่ Redpotion ดูทุกคน ราคาถูกราคาดีต้อง Redpotion ครับผม <laughs> อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอเคเรามาสุ่มกันเลยครับ รอบแรกครับโอเคครับผม skin ลิก skin กระเป๋าก่อนเลยครับอันดับแรกครับได้เหมาตู้เหมือนเดิมนั่นแหละผมว่า ไปกันต่อรอบที่สองโอเคได้ skin เป็น เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับผมเป็น skin ก็ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> สำหรับผมโอเคครับโอเคที่ห้อยปืนครับอันนี้สวยอยู่ครับทุกคนสวยจัดปึ๊บโอ้โหไม่เป็นไรครับผมว่ารอบนี้น่าจะได้ AR ห้าสิบเจ็ด นะครับไม่น่าจะได้ skin ชุดมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับทุกคน
Nope.
มารอบที่สามไอ้รอบที่อ่ารอบที่อะไรรอบที่ห้าครับอ่ะอันไงผมว่าแล้วมาแล้วครับ skin ปืนนะสวยครับเหมาตู้นะโอเคไปเลยครับรอบสุดท้ายครับเหมาตู้อันนี้สวยนะผมว่าสำหรับผมสวยเลยเหมาตู้ครับเหมือนเดิมนี่ไงสวยอยู่ครับชุดอ่าส้มตัดขาวตัดดำครับโอเคโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนไม่รู้ว่าผมจะได้ลงคลิปวันไหนอันนี้สุ่มตู้ไว้ก่อนนะโอเคครับมันยังเหลืออยู่ทุกคนถ้าเหลือไปหาสุ่มอันนี้กันก่อนครับอ่าตังเหลือตังเหลือไปหาสุ่มให้หมดไปเลยครับผมโอเคครับได้ skin โอ้โหสีแดงสวยอยู่อ่าเราเอารอบที่สองครับเผื่อฟุกโอ้โหไม่น่าแล้ว <laughs> ดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้โอ้โหสามร้อยไม่พออ่ะงั้นไปสุ่มอันอื่นครับสุ่มอันทีละนิดละน้อยก็ได้ครับเผื่อมันอาจจะได้ของดีไงนี่เอ้ยตู้นี้ยังไม่สุ่มเลยปึ๊บเอ้าสวยทุกคนเอาได้ skin เฉยอะเบ้ออะไรเนี่ยโอเคครับได้ skin พี เก้าสิบ นะสุ่มทีเดียวได้เลยครับเอามากับดวงเฉยทุกคนโอเคถือว่าสวยครับสีทองตัดดำ
อะไรอ่ะทำไมเขาทำไมเขาได้ของดีอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย skin อย่างสวย
<laughs> ไม่รู้ ของดีจัดของดีจัด skin สวยจริงสีทองทีเดียวได้เลยอะโอเคแต่เราไปเจอในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับกับ skin AR ห้าสิบเจ็ด ใหม่นะไปกันเลยครับผมถ้าทุกคนมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มต้อง Redpotion เติมถูกปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นเปิดบริการตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงตีสองครึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆด้วยนะครับผม เคตอนนี้เกิดตรงนี้นะครับมาคนเดียวนะครับทุกคน อ่าอันนี้เป็นแมปแปดหมื่นครับ ฝนตกด้วยครับทุกคน เคเปิด safe กันก่อนนะเปิดนู่นเปิดนี่เดี๋ยวค่อยไปเนาะ โอเคครับผมอันนี้เหมือนเดิมครับเราจะใส่กระสุน อ่ะอันนี้มันอันนี้ว่ะโอเคใส่ไปเม็ดนึงใส่กระสุนครึ่งหนึ่งครับกระสุนสี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็กระสุนห้าอีกนะครับผมประมาณนั้น สายประหยัดสายประหยัด <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังแบบฟาร์มไงฟาร์มคลังไงอ่ามีเสียง อาร์ พี เค ขวามือเราจำเสียงไว้เนาะ เดี๋ยวเปิด safe เดี๋ยวค่อยไปครับอันนี้แม็กทองมันไม่ได้แถมมากับ AR ห้าเจ็ด นะครับแม็กทองนี่คือแม็กของ พี เก้าสิบ นะครับที่ผมสุ่มได้ก็ดูอ่านั้นแม็กแม็กจากปืนนั้นนะครับปืน AR ห้าเจ็ด มันให้มาแค่แม็กห้าสิบนะครับ skin แม็กนะ skin แม็กสามสิบมันไม่ให้นะมันให้แค่แม็กห้าสิบ ผมก็งงทำไมมันไม่ให้แค่แม็กสามสิบเนี่ยให้มาคู่ก็จบแล้วเนาะ เกินไป โอเคสวยอยู่ครับ เขาน่าจะทำคลิปกันไปหมดแล้วครับทุกคน <laughs> เหลือแต่ผมนี่แหละเพิ่งมาทำผมมัวแต่ทำไม่ได้ไง ไออะไรนะ map duo ของแดงอะครับอ่า เพราะว่ากำลังแบบฟาร์มตังอะไรอย่างนี้ อันนี้เหมือนจะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วนะตู้เนี้ยอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะคุณผู้ชม โอเคนี่บอทครับงั้นเราวิ่ง ไปหาเขาดีกว่าผมได้ยินเสียงซ้ายเออขวามือใช่ไหมเมื่อกี้ เหมือนจะอยู่แถวเอ่อปืนใหญ่ครับ นะเข้าหายไปแล้วนั่นเอง โอเคดูเงียบๆครับตรงนี้ ไม่มีบอทยิงไม่มีอะไรเลยครับ กินน้ำไปก่อน ผมจะเปิดภาพสวยๆให้คนดูดูนะ เออแต่วันนี้อากาศมันร้อนจริง <laughs> ผมเลยไม่ได้เปิด คนดู ปรับภาพสวยๆให้ดูเลยเนี่ย งั้นก็ดูนี่ไปก่อนเนาะ เอ่อ safe ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเปิดไปหรือยังครับเดี๋ยวมาดูดู safe กันก่อน safe ฟรีครับสวยนะเวลาอยู่ใน map ครับสีเขียวนะโอ้โห สวยจัดทุกคน โอเคครับเปิดหรือยังอ่ะเอ้ยเปิดไปแล้วนี่เอาแสดงว่าเปิดแล้วเข้าไฮแน่เลยทุกคน โอเคครับเหมือนจะเปิดไว้แล้วก็วิ่งเข้านะครับทุกคนนะ อะไรอ่ะ โอเคได้ของทองอะไรครับเนี่ย ปิดไว้ก่อนอ่าปิด safe วิธีปิด safe คือแตะตรงที่เปิดครับเป็นมือเป็นรูปมือเออค้างไว้นะมันจะปิดนะครับผม ใครที่ปิด safe ไม่เป็นนะบางคนมือใหม่ไงอ่า เดี๋ยวย่องฟังเสียงก่อนนะได้ยินเสียงระเบิดครับอยู่แถว หลังไฮหรือเปล่า หลังโมครับหลังโม ช่วงแรกผมจะย่องก่อนโอเคได้ยินเสียงปืน เอ็ม เค ครับหนึ่งกระบอกนะ เหมือนจะอยู่แถวแนวหน้าประมาณสองตัวหรือเปล่านะข้างบนไม่แน่ใจ โอเควิ่งไปเลยแล้วกันครับ เสียงกระโดดอยู่ข้างบนหนึ่งตัว โหวิ่งกันข้างบนนัวเลยคนโดนทุกคน เฮ้ยหลังมา โอเคตายครับ อยู่ข้างบนอีกกี่ตัวไม่รู้ วิ่งหาอะไรแล้วกันครับ ข้างนอกเหมือนมีเฮ้ยอ้าวมีคนใส่แม็กอยู่ข้างๆผม โอเคล้มครับ ล้มเฉยอะกระสุนห้าแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็มีข้างนอกครับ โอเคตายครับ ตายไปสามทุกคน อีกตัวเดียวนะอีกตัวสุดท้ายครับ โอเคโดดลงมาละ โผล่มา เฮ้ยเขาก็ปาเหมือนกันนะคนดูงั้นเราก็ปา ปาตันโดนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผม ถ้าอยู่ในมุมอาแบบนี้เราจัดการเขาได้เลย เจ็บแน่นอน ไม่ตายก็เจ็บแบบ โอเคมาแล้วหน้าผม ปึ๊บตึ้ม โอเคน่าจะเจ็บครับทุกคนผมว่าน่าจะยิงอีกแป๊บเดียวน่าจะตายนะแบบนี้ โอเคเล็งแล้วเข้ามาเนี่ย โอเคหมดตี้ครับตี้นี้ เหมือนจะเหลือ เอ็ม เค อยู่ข้างนอกหนึ่งหรือเปล่าผมได้ยินเสียง เอ็ม เค แต่ไม่มีตัว เอ็ม เค ตัวแหละตรงเนี้ย อ่างั้นนั่งรอตัว เอ็ม เค ก่อนนะทุกคนตอนนี้ ให้ตายเถอะเพื่อนเดี๋ยวย่องก่อนครับ ผ่าตรงผ่าตัดก่อนให้ตายเถอะเจ็บมาก กระสุนก็หมด เหมือนจะ เอ็ม เค มันเงียบไปเลยทุกคนงั้นเราเปิดกันก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนย่องทุกคน ไม่รู้อยู่ในห้องหรืออยู่ตรงไหนครับเฮ้ยผมว่าผมถอยก่อนดีกว่า <laughs> ผมไปก่อนดีกว่าทุกคน เสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้คนดูได้ยินไหมนะได้ยินเสียงเบาๆครับเหมือนคนย่องครับ โอเคงั้นรอก่อนครับ โอ้โหว่าจะเปิดห้องแปดแสนสักหน่อย โอเคผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างบนอ้าวเรียบร้อยตายทุกคนอ้าวมันมีเตียงนอก โอ้โหเอ้ยผมไม่อยากลุกเพราะงี้ทุกคนดูข้างล่างอ่ะมันเป็นหน้าต่างครับไม่รู้ว่าเขาจะย่องมามุมไหนบ้างนะ เอาชัวร์ดีกว่าโอเคงั้นรอตี้ที่สองวิ่งเข้ามา กระสุนใส่เรียบร้อยครับผม เหมือนเขาขึ้นมาแล้วทุกคนตอนเนี้ย มันมีตัวเปิดสองศูนย์หนึ่งผมได้ยินอยู่เมื่อกี้ นี่ไงตี้เอ็กตายครับอยู่ในห้องหนึ่งตัว โอเคเรียบร้อยครับตายสองทุกคน หมดตี้นะ โอ้โหเรียบร้อยไม่คงไม่มีตี้มือที่สามมือที่สี่มาอีกแล้วนะ <laughs> โอเคขอดูหน่อยครับ อุ้ยห้าเจ็ดด้วยทุกคน เดี๋ยวเริ่มเก็บของแล้วออกกันเลยเนี่ยนี่ของทองที่ผมเปิดไว้นี่หว่า ที่ผมเปิดไว้เซฟกลางทุกคนเซฟตรงรถอ่ะอ่าโอเคนั้นเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าทุกคนนะ โอเคมาออกกันครับได้แปดแสนเก้าหมื่นกว่านะครับผม เบิ้งโอเค เก็บไปเท่าไหร่อ่ะผมลืม น่าจะประมาณห้าอ๋อหกอ่ายิงไปหกตัวครับออกแปดแสนกว่านะเดี๋ยวเราไปต่อที่สองกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เกิดหลังสุดเลยโอ้ย <laughs> ทุกคน ผมไม่อยากเกิดนี่แหละ วิ่งยากอะตรงเนี้ยโอเคมีบอทเกิดน่าจะไม่มีคนเกิดนะครับผม แคปเดี๋ยววิ่งเข้าตึกเลยผมจะเปิดเซฟก่อนค่อยวิ่งไปนั่นเอง เฮ้ยอ้าวเหมือนจะมีคนด้านบนครับทุกคน โอเคครับผมไม่แน่ใจว่าตรงหน้าเนี่ยคนหรือบอทโอ้เฮ้ย โอ้ยว่าคนตกใจหมดบอทครับ ข้างหลังก็มาบอทนี่ก็ตามเกินเนาะ ตามยิ่งไม่เท่าไหร่ครับไอ้ติดโล่เนี่ยหนักเลยไอ้บอทติดโล่เนี่ย <laughs> บอทปกติก็กวนอยู่แล้วใช่ไหมใส่โล่มาอีกดีนะมันไม่วิ่งตามตัวโล่เฮ้ยหรือมันวิ่งวะแต่ผมไม่เคยเห็นมันวิ่งครับ ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ อ่าเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วล้มได้ไง ยิงเข้าอกขนาดนี้ ทำไมมันชอบล้มอ่ะผมใส่เจาะห้านะคุณดู เจาะสี่มันก็ต้องตายไหมเวลาเข้าเกาะหรือว่าโดนขาหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไฮกันดีกว่านะเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าโมกันครับผม ไม่แน่ใจว่าในโมเนี่ยมี คนเข้าไปหรือยังครับ เฮ้ยซีซั่นหน้านี่เหมือนจะเป็นเอ่อ airdrop ทองสี่ชิ้นนะทุกคน โอ้ผมว่าน่าจะรวยกันเยอะแหละ <laughs> ไนท์น่าจะเพียบเลยทุกคน <laughs> ใช่ไหม ไอของแดงสี่ชิ้นนะครับที่มันจะเข้ามาซีซั่นหน้าเนี่ย เดือนหน้านี่ครับเดือนหน้าอัปเดตใหม่นะ ซีซั่นซีซั่นใหม่ เดือนหน้าประมาณ ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีนึง โอเค แต่เดือนหน้าแน่นอนครับ หรือเปล่า ไปกันต่อครับผมมีคนขึ้นมาอย่างต้องเช็คทุกมุมนะครับทุกคนก่อนจะเปิดห้องนะ ไว้ใจไม่ได้โมเนี่ย ชอบดักกันครับ มีคนยิงแถวเอ่อคอกม้า เดี๋ยวผมจะดูทุกห้องก่อนนะแล้วก็โอเคไม่น่ามีครับแต่ว่าบอทตายครับ อืมปิด เดี๋ยวปาระเบิดเช็คตรงนี้ ไม่น่ามีเพราะบอทมันก็เดินอยู่นะ เปิดนี่ครับผมอย่าลืมเปิดด้วยนะเผื่อได้ ซีดีนะครับสิงโอ้โหสิ่งสถิต <laughs> โอเคก็ได้อยู่ครับผมเปิดห้องการ์ด ไอเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ห้องการ์ดดิห้องแปดแสนห้องห้องล้านหนึ่งดีกว่าครับราคามันล้านหนึ่งแล้วนะ ห้องล้านหนึ่งเนี่ยเปิดไปกี่ดอกไม่รู้เนี่ยห้าหกดอกแล้วมั้งของแดงยังไม่ออกสักชิ้นอะ มันไม่คุ้มอ่ะคนดูจริง บางคนก็ดวงดีเกินบางคนก็โอ้โหเปิดไม่มีเลยอ้าวโอ้จบแล้วมันเปิดไปแล้วดิโอ้โหผมก็คิดว่า ยังไม่เปิด โอเคงั้นไปหาคนที่ข้อกันนะทุกคนโอ้โหจบละอะไรเนี่ย <laughs> แต่เราก็หาคนตั้งนานมันปิดห้องไว้ซะงั้น เสียงปืนเงียบไปแล้วนะผมไม่แน่ใจว่ามีข้างบนด้วยหรือเปล่าเอ้ยบอท โอเคย่องฟังเสียงก่อนนะครับ เวลาผมจะเข้าหา คนหรือว่าหาจุดต่างๆเนี่ยผมจะย่องก่อนนะถ้าย่องเหนื่อยผมก็คลานนะครับเพื่อจะเพื่อจะไปต่อนั่นเองไม่หยุดอยู่กับที่ครับ ย่องก่อนว่าฟังเสียงก่อนนั่นเองว่าไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนนั่นเองถ้าเราวิ่งไปมั่วๆเราก็ตายนะ
โอเค
อ่า เราต้องย่องให้รู้ก่อนว่าเฮ้ยมีเสียงตรงนี้นะหนึ่งมีเสียงนี้สองเนี่ยเวลาเราจะเล่นมันจะได้เล่นง่ายๆครับ โอเคมีเสียงขึ้นแล้วครับเหมือนจากข้างบนนะหนึ่งตัว ขึ้นขึ้นแล้วหนึ่งครับเออตรงนี้มันยิงได้นะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยหน้ารถเนี่ย เนี่ยเล็งตรงนี้ได้ครับ โอเคอยู่ไหนอะเฮ้ย โอเคตายครับผมเหมือนจะเป็นเซตไนท์ครับ ยิงตายหนึ่งแล้วชาร์จทันทีครับผม เดี๋ยวปาใช้ก่อนเผื่อมันแอบอยู่ข้างบนนะ บึ้ม เงียบไง มีตัวเดียวเหรอ โอ้กระสุนนี่ก็เยอะเกินไอ้กระสุนสี่ในตัวแรกอะ <laughs> มันเอาปืนนี่นั่นมาปืนใหม่อ่ะเออ อาร์ เก้า ครับใส่กระสุนสี่มา เงียบไหมเดี๋ยวไปดูตัวข้างบนดีกว่า โอเคดูของหน่อยครับผม โอเคผมไม่อยากยืนขึ้นนะเดี๋ยวข้างนอกยิงมาครับ อันนี้ถือว่าโอเคครับหลีกดำนะใส่ของได้ครับ โอเคสวยเลยครับ อ้าวโอเคได้อยู่ นี่ใส่นี่ครับนี่ตัวที่เรายิงครับนี่ไงเห็นไหม ไม่รู้ว่าคนหรือบอทจะยิงขึ้นมาน่าจะเป็นคนนะครับ โอเคครับไนท์ถอดไปแล้วนะก็เสียดายมาจังหวะที่เขาไม่ถอดไนท์เนี่ยจะรวยครับ โอเคงั้นเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าทุกคนนะรีบไปครับ ได้เท่าได้แค่ไหนออกแค่นั้นนะครับถ้าโลภมากเดี๋ยวตาย โอเคผมตอนนี้ออกมา เจ็ดแสน กว่าเก็บไปสองคนนะครับเป็นไงบ้างผมกับการเล่น skin ใหม่ของปืน AR ห้าสิบเจ็ด นะครับทุกคนนะสวยอยู่ครับสวยก็จัดๆด้วยนะอย่าลืม Redpotion ด้วยครับทุกคนเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผม